ว่าสิเติมบัดใดลูกก็โทรมาเอาเงิน ว่าสิเติมบัดใดลูกก็โทรมาเอาเงิน สองร้อยสามร้อยก็โอนให้ลูกเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ยังจักแนว ลูกโทรมาก็ให้คันบ่ให้ก็ว่าเขาบ่มีกินก็อดบ่ได้ก็โอนให้เขา จนบ่เหลือเงิน เลยบ่ได้เติมเน็ตจักเที่ย ได้เงินมานี่ล่ะเขาว่า แห้งคาบมากาคาบหนี บ่ยังจักแนว แห้งคาบมากาคาบหนี เลยบ่ได้เติมจักเที่ย นี่ค่าเดือนนี้ค่าเน็ตก็มาอีกแล้วเดะตั้งว่าพันเก้าแล้วเดะพี่น้อง ค่าเน็ต พันเก้าพู้นเดือนนี้ พันเก้าร้อยค่าเน็ต จักแพงนำอิหยังเอาไปลดอั่นอันนั้นลงแล้ว ลดลงแล้วก็ยังแพงอยู่คือเก่าอยู่ งวดงวดก่อนนั่นว่าพันอั่น พันหกงวดนี้พันเก้า แพงกว่าเก่า โปรโมชันที่แรกว่าไปเฮ็ดเจ็ดร้อยบัดนี้จั่งค่อยได้จั่งค่อยขึ้นมา บัดพอเวลาสิอั่น เอาเงินขึ้นไปละพันเก้าเกือบสิพอสองพัน พันเก้าพะนะพี่น้องต้องหาเงินมาใส่อีกละสองพันจั่งค่อยสิได้ ค่าโทรศัพท์คือแพงแท้บุ แพงขึ้นหน้า ป๊าดเอานี่ใส่มาหัวล้านคักแท้นี่ หัวล้านเทอเลอคักแท้นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องสามล้านดวงใจ ทันได้ไปเติมเน็ตมาใส่เรือนหลังนี้เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ย ไปเติมยามใดจั่งค่อยขึ้นไลฟ์ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เติมมาไลฟ์บ่พออันนั้นก็เบิดคือเก่า ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดอันนั้นให้แหน่กดต้องอัปจั่งซี้ให้แหน่ กดต้องอัปให้แหน่ อาหารแมว หมู่เขาเอาอาหารแมวมาให้ เอาอาหารแมวมาให้พี่น้อง เสือสิได้กิน เอฟ ซี เคนพนมไพรสวัสดีเด้อน้าทิดเคนสวัสดี อันข้อยไปคอมเมนต์เจ้าคือยังบ่ได้ข้อยได้แต่ต้องอัพซื่อๆเป็นหยังจั่งข้อยคอมเมนต์บ่ได้ข้อยคืองึดแท้มันเป็นอิหยังเกิดขึ้นฮะ <laughs> ข้อยไปข้อยไปเบิ่งเจ้าข้อยคอมเมนต์บ่ได้ <laughs> ข้อยจ่มอยู่เนี่ย <laughs> มันเกิดอิหยังกับข้อย <laughs> ข้อยคือไปเบิ่งเจ้าดู๋อยู่ข้อยมาคอมเมนต์เจ้าบ่ได้มันเกิดอิหยังขึ้นซั้นเดะได้แต่ไปต้องอัพให้ซื่อกดนิ้วโป้งจั่งซี้ให้อยู่แต่ว่าอั่นคอมเมนต์บ่ได้แหมโอ้ยสวัสดีทุกบ้านขอบคุณหลายๆเด้อน้าทิดเคนอันคุณลคุณลาลาเลาบอกให้ข้อยส่งอั่นที่อยู่ไปให้เลาสิเอาอั่นเลาสิมาวันที่สามสิบเนี่ยเลาสิเอาอั่นแยมมาฝากข้อยแยมแยมเขาเอิ้นอิหยังอะเขาเอิ้นเขาเอิ้นแยมติอันจากประเทศนอกจากประเทศฟินแลนด์มาให้ข้อยเลาว่าเพราะว่าข้อยมักกินกับขนมปังเดะแยมเลาเลยบอกให้ข้อยเขียนที่อยู่เขียนนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยส่งไปให้เลาเลาสิหาเอามาให้ข้อยธนากรเอามาให้แมวข้อยกินพู้นล่ะเลามาวันที่สิบอั่นมื้อวานเลาก็มาโยนเงินให้ข้อยวันวันที่สามสิบเลามาฮอดเมืองไทยเลาว่าสามสิบสามสิบก็สิสามสิบเดือนตุลานี่ล่ะมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วล่ะนี่วันที่ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้าเลาออกเดินทางวันที่สามสิบเลามาฮอดเมืองไทยเลาว่าแล้วเลาก็สิไปเที่ยวกับยายวานเลาว่า